สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับลินอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ลินก็จะมานำเสนอเรื่องจ่อเดบิวต์นัตตี้นะคะ เกริ่นก่อนเลยว่านัตตี้เนี่ยเป็นเด็กไทยเนาะที่จะมีการเดบิวต์เร็วๆนี้ แล้วชื่อของเธอก็ได้ติดเทรนด์ทวิตเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวลินจะพาไปอ่านทวิตและความคิดเห็นของแต่ละคนเลยนะ ว่ามีต่อนัตตี้ยังไงบ้างนะคะ มาที่ความคิดเห็นแรกนะคะ ความเห็นแรกก็บอกว่า ชอบที่ใช้คำว่า Natty 19 คือทุกคนเรียกน้องว่า Natty 16 มาตลอด แล้วก็พูดถึงเรื่องเดิมๆไม่จบไม่สิ้น มาวันนี้น้องพร้อมสลัดอดีตทุกอย่าง โตขึ้นเป็นตัวของตัวเอง และกำลังจะเดบิวต์เข้าสู่เส้นทางที่ใฝ่ฝันมาตลอดอีกครั้ง ขอให้ปังนะคะลูกแฮชแท็กอันนี้ก็เป็นภาษาเกาหลีอีกแล้วนะคะ อ่านไม่ออกนะจ๊ะ แล้วก็แฮชแท็กนัตตี้แฮชแท็ก19นี่เป็นความคิดเห็นแรกนะคะ ความคิดเห็นนี้นะคะก็ได้บอกว่าดูคลิป intro ฟิล์มนัตตี้แล้วก็สงสารน้องอยู่นะ จากเด็ก 13 ที่มีความสุขกับการแสดงไม่ได้สนใจเรื่องอื่น พอโตขึ้นน้องก็เริ่มเก็บความคิดคนอื่นมาคิด เริ่มสูญเสียตัวเอง สงสัยในตัวเองว่าไปต่อดีไหมหรือหยุดแค่นี้ แต่ทุกครั้งคนรอบข้างน้องก็จะให้กำลังใจน้องตลอดทำให้น้องไปต่อได้แฮชแท็กนัตตี้แล้วก็แฮชแท็กนัตตี้ที่เป็นภาษาไทยนะคะ ความเห็นนี้ก็ได้บอกว่าตามดูน้องมาตั้งแต่ 16 ไปจน Idol School น้องเป็นคนมีพัฒนาการมาก create ท่าเต้นเลิศ inner ดีมาก CEO JYP ก็ชมมาแล้ว นี่ว่าเป็นคนไทยอีกคนที่มากความสามารถเลย #นัตตี้ ความเห็นนี้ก็ได้บอกว่าน้องจะปังไหมไม่มีใครรู้หรอกเพราะเป็นเรื่องของอนาคต แต่วันนี้ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือพี่จะสนับสนุนคุณ เป็นกำลังใจให้คุณตลอดและรักคุณตลอดไปสู้ๆนะคะ #นัตตี้ และอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะคะ ว่าแบบแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะความเห็นนี้ก็ได้บอกว่าฉากนี้ถ้าสังเกตจะเห็นนัตตี้นั่งอยู่ในห้องคนเดียว มองรูปภาพที่เป็นครอบครัว คิดว่าค่ายจะสื่อว่าน้องห่างจากครอบครัวมาทำตามความฝันคนเดียว #นัตตี้ #นัตตี้ภาษาไทย แล้วก็ #นัตตี้ _debut _May 7 th อ๋อ ก็เป็นวันที่เขาจะเตรียมเดบิวต์นะคะ ความเห็นนี้ก็ได้บอกไว้ว่า ตารางเดบิวต์ของนัตตี้คือในที่สุด 16 Idol School น้องเก่งมาก มีประสบการณ์แล้วขอให้โชคดี รอดูเลย #นัตตี้ทวีนี้ก็ได้บอกไว้ว่า อันนี้ก็ชอบนะนัตตี้เหมือนได้ยินเสียงเรียกของใครสักคน แล้วก็หันไปมองเสมอ เหมือนนัตตี้ได้ยินเสียงเรียกของแฟนๆเลย #นัตตี้ #NT มาต่อกันที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ความคิดเห็นสุดท้ายก็ได้บอกไว้ว่า ในตอนแรกที่เริ่มต้นก็เป็นได้แค่เพียงเงา แต่เมื่อเวลาผ่านไปและได้รับการฝึกฝน เพชรที่ได้รับการเจียระไนก็พร้อมจะออกจากความมืด เพื่อมาแสดงความงดงามของตัวเองแล้ว #นัตตี้ #NT อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เป็นของคุณนัตตี้นะคะ เด็กไทยที่เตรียมเดบิวต์ในเดือน 7 นี้เนาะเอ้ยไม่ใช่สิในเดือน 5 นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนัตตี้ต่อไปเนาะก็ดูต่อไปว่าจะมีผลงานอะไรให้เรารับชมกันบ้างนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป #Natty ในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะสำหรับลิ้งค์ทีเซอร์อันนี้เดี๋ยวลินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ สามารถเข้าไปกดดูตัวอย่างทีเซอร์นี้ได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย